สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงสัตว์ป่าคุ้มครองกันอีกครับ วันนี้จะพูดถึงตุ๊กแกป่าโคนนิ้วติด ชื่อสามัญครับนั่นก็คือ Short Hand Forest Gecko ซึ่งแปลว่าตุ๊กแกป่ามือสั้น สำหรับตุ๊กแกป่าโคนนิ้วติดครับ ก็จะมีความยาวจากปลายปากถึงก้นอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสอง เซนติเมตร หางมีแถบสีเข้ม ด้านท้องมีสีครีม บริเวณด้านข้างลำตัวมีตุ่ม บริเวณโคนนิ้วเท้ามีผังผืด นั่นจึงเป็นที่มาของชื่อภาษาไทยของพวกมันครับ อาศัยอยู่ในป่าดิบชื้น ก็มักพบตามลำต้นของต้นไม้ แพร่กระจายพันธุ์ในประเทศไทย พม่าและก็มาเลเซียครับ ในไทยพบทางฝั่งชายแดนตะวันตกที่ติดกับพม่า ตั้งแต่บริเวณจังหวัดตากไล่ลงมายาวจนถึงภูเก็ต พบครั้งแรกที่เขาหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ความสูง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร บัญชีแดง ไอ ยู ซี เอ็น ครับ มีการสำรวจหรือว่าประเมินไว้ครับ ว่าตุ๊กแกป่าโคนนิ้วติดอยู่ในกลุ่มมีความกังวลน้อย หรือว่ามีความเสี่ยงต่ำต่อการสูญพันธุ์ ในประเทศไทยก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ดูจากลักษณะรูปร่างหน้าตาของเจ้าตุ๊กแกป่าโคนนิ้วติดแล้วเนี่ย เราว่ามันก็ไม่ได้ดูจะสวยเท่าไหร่นะครับ การที่จะถูกคนนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงก็ไม่น่าจะนิยม แหล่งอาศัยอยู่ในป่าตามต้นไม้ การที่จะถูกคุกคามแหล่งที่อยู่อาศัยก็ไม่น่าจะมี ถ้ามีก็คงน้อย จำนวนประชากรก็ยังมีเยอะอยู่ เราว่าจริงๆแล้วตุ๊กแกป่าโคนนิ้วติดถอดออกจากบัญชีสัตว์ป่าคุ้มครองก็น่าจะได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับ หรืออยากรู้จักสัตว์ชนิดไหนก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวเราจะพยายามหาข้อมูลมาให้ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามกันครับ เราเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ